มีเทพบุตรผู้ยิ่งใหญ่ชื่อสุเทพ แอบหลงรักเทพธิดาองค์หนึ่งชื่อมัทนา แต่นางมัทนาไม่ได้รักสุเทพแม้แต่น้อย สุเทพจึงสั่งให้มายาวินใช้เวทมนตร์เรียกนางให้มาหาสุเทพ ก็สารภาพรักต่อนาง แต่มัทนาก็ยืนยันว่าไม่ได้รักสุเทพ สุเทพจึงโกรธมากสาปให้นางลงไปในโลกมนุษย์ แต่ก็ยังเมตตาให้นางเป็นอะไรก็ได้ นางจึงเลือกเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เพื่อที่จะส่งกลิ่นหอมบูชาแด่สุเทพ
มายาวินจึงเสนอว่ามีดอกไม้ชนิดหนึ่งอยู่บนสวรรค์เท่านั้น คือ ดอกกุหลาบ สุเทพจึงสาปให้นางกลายเป็นดอกกุหลาบ และไปอยู่บนโลกมนุษย์ เมื่อถึงคืนวันเพ็ญ นางจะกลายร่างกลับเป็นมนุษย์ได้ 1 วัน ถ้าหากนางพบรักแท้จะสามารถกลับเป็นมนุษย์อีกครั้ง ถ้าหากนางเจอความทุกข์จากความรักก็ขอให้สวดมนต์อ้อนวอน สุเทพจะลงมารับกลับสวรรค์ทันที เมื่อมัทนาลงมาเป็นดอกกุหลาบในป่าหิมพานต์ ฤๅษีจึงได้มาพบเข้า และทราบว่านี่คือเทพธิดาจุติลงมา จึงนำมาปลูกไว้ใกล้อาศรม วันหนึ่ง ท้าวไชยาเสน กษัตริย์เสด็จออกล่าสัตว์ในป่า ประจบกับวันเพ็ญ วันที่นางมัทนาได้กลายร่างเป็นมนุษย์ ทั้งสองจึงได้พบกัน
และได้ตกหลุมรักกัน เนื่องจากเป็นคู่ครองกันมาแต่ชาติก่อน และจะให้พระฤๅษีแต่งงานให้ แต่ฤๅษีเห็นถึงปัญหาที่จะตามมาในอนาคต ฉะนั้นก่อนแต่งงานท่านจึงได้เตือนด้วยความหวังดีว่า การครองคู่กันนั้นต้องใช้สติ ไว้ใจซึ่งกันและกัน
ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคาใดๆ ความรักเหมือนโคถึกกำลังคึกผิขังไว้ ก็โลดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ ณ ที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บ่หวนคิดถึงเจ็บกาย ผู้แต่ง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ความเป็นมา พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์มัทนะพาธา เมื่อปี พ.ศ. 2466 เป็นบทละครพูดแนวอิงวรรณคดี มีลักษณะเป็นนิทานสอนใจ สะท้อนคุณธรรมและความรู้สึกอ่อนโยน มัทนะพาธา เป็นบทละครพูดคำกลอนของพระมหามนตรี กล่าวถึงนางมัทนาเทพธิดาแห่งดอกกุหลาบ ที่ถูกสาปให้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ นางได้พบรักกับท้าวอัฏฐิมัน แต่สุดท้ายก็ต้องกลับคืนสวรรค์ เนื้อเรื่องสะท้อนถึงเรื่องกรรม ความรัก และการพลัดพราก เมื่อหมดศรัทธาในรัก มัทนาก็ถูกคำสาปครอบงำอีกครั้ง เธอค่อยๆ กลับกลายเป็นดอกกุหลาบตามเดิมจากไปอย่างเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมและความทรงจำ เรื่องนี้สะท้อนความหมายลึกซึ้งว่าความรักที่แท้จริงต้องมีศรัทธาและความเชื่อใจ แม้จะรักมากแค่ไหนหากไม่เชื่อใจกันก็ไม่มีทางรักษาความรักนั้นไว้ได้ มัทนะพาธาจึงไม่ใช่แค่เรื่องรักของชายหญิง แต่คือบทเรียนของหัวใจว่าความรักงดงามแต่ก็เปราะบางเสมอ
จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ